สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Nine Entertain นะคะ วันนี้อยู่กับเราทั้งคู่เลย
ครับ
แป๋วค่ะ
เทมครับทำไมทำไมต้องมีการชะงักเกิดขึ้น
คือตอนแรกกำลังจะคิดว่าจะแนะนำมันดีหรือว่าแป๋วค่ะเอาแนะนำเองก็แล้วกัน
แนะนำตัวเองดีกว่า ครับผม อ่ะเริ่มต้นข่าวได้ดีกว่าพี่แอ๋วไปดูความน่ารักของครอบครัวบี้กุ๊บกิ๊บนะฮะเพิ่งกลับจากทะเลภูเก็ตนะฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาอยากจะไปเที่ยวแบบสองสามีภรรยา
โอเค อ่า
แต่ไปไปมามาไปทั้งครอบครัวเลยครับ
Daddy Mommy what you doing ใช่ไหม
นางจะห่วงพ่อ
ห่วงมากเลย
ช่วงนี้นางห่วงพ่อนางจะบอกแฟนเปาแฟนเปาคนนี้แฟนใครคะเปาเปาแฟนมามี่ใช่ไหมคะ
แฟนเปาแฟนเปา
แฟนใครคะ อ๋อ เขาจะห่วงช่วงนี้เขาจะห่วงพี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็เพราะลูกอ้อนและความน่ารักน่าชังของน้องเป่าเปานี่แหละทำให้แผนลับที่มามีกุ๊บกิ๊บกับป๊าป๋าบี้ทัศภาคกะจะควงกันไปสวีทสองต่อสองตามด้วยเปิดอู่เร่งผลิตน้องให้เป่าเปาดันล่มไม่เป็นท่าจากทริปสวีทก็เลยกลายเป็นทริปครอบครัวหรรษาไปเลยจ้า
ค่ะ ทริปที่ตอนแรกตั้งใจจะไปกันสองคน สุดท้ายมีกอขอคอใหญ่มากพอเราบอกเขาว่าเราจะไปทะเลไปอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเอาเขาไปด้วยเขาอยากไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอยากไปด้วยอะไรเงี้ยพอเขาไปด้วยก็เลยเอาเพื่อนๆทุกคนไปด้วยกันแล้วกันอะไรเงี้ย
ติ
ซีนหวานเหรอ
เออก็ปกติอะไรเงี้ย
หวานทุกวันอยู่แล้วครับ
เออ
plan น้องเป่าเปายังไม่ล่มใช่ไหม
ยังค่ะยังไม่ล่มยังพยายามอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะแต่ว่ามันยังแค่ไม่ยังไม่สำเร็จแค่นั้น
ไปทะเลทั้งที่มีเหรอคุณแม่ยังแซบกุ๊บกิ๊บจะพลาดเลยขอโชว์หุ่นเสียๆให้ทะเลลุกเป็นไฟและถือเป็นการเอาใจสามีวัยอ่อนซะด้วย
ต้องเซ็กซี่ค่ะต้องแซ่บเพราะว่าสามียังเด็กอยู่นะคะเราต้องหมั่นเอาใจนิดนึงนะคะไม่ได้ค่ะไม่ได้แล้วเราก็
เลิศไหมคะ
ถูกใจไหมคะ
เลิกครับเลิกครับ
เลิศสิใส่วิกปุ๊บผัวบอกใส่ทำไมเนี่ยใส่วิกทำไมเนี่ยใส่วิกอะไรแต่เช้าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่สวยจริง สวยจริงเธอเขาอัพรูปรูปหนึ่งแบบเฮ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ย
เออปอปอแต่ปอปอไม่ชอบโป๊นางไม่ชอบแต่งโป๊พอกิ๊บแต่งโป๊นางบอกมามี่ไปใส่เสื้อแบบนี้ออกจากบ้านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนางก็จะมีเป็นแบบนี้ใช่นางก็จะแบบเป็นสายตลกตลกของนางอะไรอย่างเงี้ย
เร็วๆนี้หนุ่มบี้ก็อาจจะต้องกลับไปลุยงานที่แดนมังกรต่อได้ยินมาว่ากลับไปคราวนี้มีงานที่เป๊ะปังกว่าเดิมยังไงก็เอาใจช่วยให้เปรียงๆยิ่งยิ่งขึ้นไปก็แล้วกันนะจ๊ะ
น่ารักเนาะ
ครอบครัวน่ารักนะ
เออมาเป็นห่วงแม่ด้วยไปไปไปใส่เสื้ออย่าไม่ได้ไม่ออกจากบ้านเออ
กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ ลูก conservative ไงเออค่ะต่อไปคู่นี้ก็น่ารักไม่แพ้ใครนะคะเป้อารักษ์กับคาริสา
ครับผม อืมเฮ้ยเขาเป็นพี่น้องกันหรือเปล่ามาคู่นี้อะไรล่ะ
มา in love เป็นขนาดนี้แล้วนี่เขาก็เพิ่งกลับจากเที่ยวที่ไหนเนี่ยฮ่องกงฮ่องกงเออ
อ๋อเหรอ อืม
ไปไว้นานแล้วครับจองกันมานานแล้วแต่ไม่ใช่ทริปคู่รักครับก็น้องเขาก็อยากไปไหว้พระผมก็ไปไหว้พระด้วยครับแต่เป็นพี่น้องกันครับอืม
ทำเอาเพื่อนพ้องที่ทั้งแซวทั้งลุ้นต้องกินแห้วกันอีกรอบ เพราะสุดท้ายหนุ่มมาเซอร์เป้อารักษ์ก็ตอบดับฝันว่าทริปที่ควงคู่กับสาวคาริสาสปริงเกตไปเที่ยวฮ่องกงกันน่ะ เป็นแค่ทริปพี่น้องไม่ได้มีอะไรในกอไผ่เลยจริงๆ ถามโอกาสพัฒนาตอนนี้ก็ยังเป็นศูนย์ แต่พอถามว่าหนุ่มคนอื่นๆน่ะมีโอกาสจีบน้องสาวคนนี้ได้ไหม หนุ่มเป้กลับรีบออกตัวว่าเรื่องนี้ต้องถามฝ่ายหญิงเอาเองนะจ๊ะ
มันไม่มีอะไรนะครับผมขอโทษด้วยผมก็ไม่อยากให้น้องเขาก็อยากจะบริสุทธิ์ใจที่จะเป็นเป็นพี่น้องกันเขาก็เลยคิดว่าเขาน่าจะลงรูปอะครับ
พิเศษกว่าพี่น้องคู่อื่น
ก็ มีมันมันก็ก็มีการดูแลกันแหละครับอืมแต่ว่าก็ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบแฟนกันนะฮะ
ถ้าหนุ่มๆคนไหนอยากจีบคาริสาก็ได้
ต้องไปคุยกับเขาเองผมไม่เกี่ยวอะฮะ <laughs> เออผมผมไม่เกี่ยวไม่ได้บอกว่าก็ได้นะฮะต้องไปคุยกับเขาเองครับผมก็อาจจะไม่ได้ไปคุยกับใครเพราะว่า เอาเวลามา มาเรียกว่าหาเวลานอนให้แบบให้เต็มที่เพราะมัน มันจะไม่หายถ้ามันไม่พักอะครับ
ซึ่งอาการเจ็บป่วยที่หนุ่มเป้เขาพูดถึงเนี่ยเป็นเพราะไปเล่นกีฬาต่อสู้ แต่เกิดพลาดถูกล็อกคอทำให้กล้ามเนื้อที่คอมีปัญหาร้องเพลงได้ไม่เหมือนเดิม จนถึงตอนนี้เปลี่ยนคุณหมอมาแล้วสี่คนก็ยังหาสาเหตุที่ชัดเจนไม่ได้ทำเอาเจ้าตัวเครียดอยู่ไม่น้อยเลยละค่ะ
เส้นเสียงโอเคครับแต่มันเป็นกล้ามเนื้อครับ ที่ผมจะปล่อยเพลงใหม่แล้วผมร้องเพลงไม่ได้มันทำให้ผมเครียดมากครับเรื่องนี้แบบผมไม่มี หัวจิตหัวใจจะไปทำ จะไปทำอะไรอย่างอื่นทั้งที่เราซ้อมมาตลอดปีที่ผ่านมาเพื่อจะปล่อยเพลงตอนนี้แต่ว่า กลับไปว่ากำลังจะปล่อยเพลงแล้วทำให้เรายังร้องได้ไม่เต็มที่ ผมก็หวังว่า ภายในเดือนนี้มันจะหายครับปกติแล้วผมอาจจะร้องเพลงไม่ดีนะแต่ผมเสียงแต่ผมเสียงกว้างมากเสียงผมต่ำไปสูงมันมันกว้างครับ ตอนนี้มันเหมือนหายไปช่วงหนึ่งเลยครับมันเป็นงานที่เรารักด้วยอาจจะคนอื่นอาจจะไม่ได้มองว่ามันสำคัญมากสำหรับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับผมมันสำคัญที่สุดในชีวิตเลยครับ
ตั้งใจดูแลตัวเองเพื่องานขนาดนี้ แฟนๆ ก็อย่าลืมให้กำลังใจ ติดตามงานเพลงใหม่ของหนุ่มเป้เขาด้วยนะจ๊ะ
อืมสรุปว่าเขาไม่ได้เป็นแฟนกัน
ก็ต้องดูว่าอนาคตจะมีเรื่องนี้แบบว่ามีการประกาศหรือเปล่านะ
เออ เนี่ยแอบสับสนนะเนี่ยอืมออกจะสวีทให้ไปต่อ
อืมอ่ะ ครับไปที่สาวแซ่บนะฮะอย่างหญิงรัฐานะครับก็ต้องบอกนะฮะว่าเธอเนี่ยเป็นห่วงทั้งเพื่อนซี
ค่ะ
อย่างอ๊อฟปองศักดิ์นะฮะที่ศัลยกรรมไม่พักเลยนะฮะรวมไปถึงเป็นห่วงแฟนอย่างตุลตุลยเทพนะครับที่บ้าพลังหนักมากนะฮะจนกลัวจะตายก่อนแต่งนะครับ
อ่าฮะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปให้กำลังใจผลงานชิ้นใหม่ของผู้กำกับคนนี้นะคะปรัชญาปิ่นแก้วค่ะ
ห่างหายจากการกำกับหนังมานานกว่า สาม ปีค่ะ ล่าสุดผู้กำกับมือรางวัลปรัชญาปิ่นแก้ว ก็หวนมาจัดเต็มความมันกับหนังไทยแนวแอคชั่นระทึกขวัญจากตำนานผีไทยเรื่อง Sister กระสือสยาม ที่ครั้งนี้ได้ไอดอลสาววง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นที่สองอย่างสาวมิวนิก นันนภัทรมาอวดฝีไม้ลายมือชิมลางงานจอเงินเป็นครั้งแรก รวมโดยหญิงรัฐาต๊อกสุภกรและอีกมากมายค่ะ มีคิวเข้าฉาย สี่ เมษายนนี้
แต่พอถามว่ากลัวรายได้จะไม่ปัวปังเพราะหนังต่างประเทศที่ลงโรงฉายพร้อมกันหรือเปล่าผู้กำกับดังก็ย้ำชัดว่าเข้าใจวงการดีหลังคร่ำวอดอยู่ในวงการแผ่นฟิล์มมานานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
คนดูก็มีสิทธิ์ที่จะเลือก ในแง่ของคนทำเราต้องทำให้เขาสนใจเราให้ได้ เรารักการทำหนังมากน้อยแค่ไหนถ้าเรารักมากเราก็ต้องอยู่กับมันแล้วก็ทำให้มันออกมาดีให้มันน่าสนใจของคนดูให้ได้ คนดูมากคนดูน้อยมันมันเป็นบทเรียนกับเรา
ด้านสาวแซ่บหญิงรฐาก็คุยฟุ้งว่าความรักกับหนุ่มตุลตุลยเทพหวานดี happy เวอร์เรื่องงานแต่งหน้าต้องรอฝ่ายชายยกขันหมากมาขอและที่ห่วงแฟนหนักมากก็เพราะตอนนี้หนุ่มตุลเตรียมลงสนามท้าประชันความ strong กับการวิ่ง trail ในสนาม ยู ที เอ็ม บี ริมเทือกเขาแอลป์ประเทศฝรั่งเศสอิตาลีและสวิตเซอร์แลนด์ในเดือนสิงหาคมนี้รวมระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรค่ะ
สี่สิบแล้วอ่ะก็กลัวกระเดี่ยวกระดูกกระเดี่ยวเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็บอกเขาว่าเออก็ก็ดูแลตัวเองแต่โชคดีที่เขาก็เขาก็เป็นนักกีฬาที่แข็งแรง
บอกเขาไหมว่าให้ลดแบบลดบ้างลดอะไรบ้าง
ปีหน้าเขาบอกเขาจะลดแล้วนะคือปีนี้เขาได้สนามดีๆไงพอเป็นสนามดีๆที่มันไม่ได้มีโอกาสง่ายๆเงี้ยเขาก็อยากไป
ห่วงแฟนเสร็จปุ๊บก็ออกปากห่วงเพื่อนซีอย่างออฟปองศักดิ์กับเรื่องการขึ้นเขียงศัลยกรรมหลังทั้งคู่ถูกมาว่าเขาออกคลินิกเป็นบ้านหลังที่สองซึ่งสาวหญิงก็ยอมรับผลัดกันเตือนกันไปเตือนกันมาเพราะอยากให้เพื่อนออฟสวยปังแบบไร้ที่ติค่ะ
มันชอบจับผิดหญิงทำไมหน้าแข็งๆอะไรเงี้ยหญิงเวลาเวลาเจอมันอัพรูปอะไรเงี้ยก็จะแบบทำไมยิ้มไม่สุดอะไรเงี้ยก็จะถ้าอันไหนมากไปก็จะบอกกันแกอันนี้มากไปไม่ดีมันแข็งไปเรื่องนี้ต้องเตือนเพราะว่าถ้าไม่เตือนก็คือจะลามปามก็จะเลยเถิดกันไปมากมายเรื่องศัลยกรรมนี่หญิงก็เอาพูดกันเป็นเรื่องเล่นๆเลยอะทักกันเหมือนแบบสวัสดีอะไรเงี้ยทักกันเหมือนแบบเฮ้ยวันนี้เป็นไงอะไรเงี้ยก็แบบทักแบบแอไปทำอะไรมาเปล่าอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องไม่โกรธเลยค่ะเพราะว่าเราเราเป็นคนจริงๆกันทั้งคู่อะเป็นคนตรงๆแล้วก็แล้วว่าการเป็นเพื่อนกันมันต้องกล้าที่จะพูดกล้าที่จะเตือนกล้าที่จะด่ากัน
แต่พอถามแซวว่าเร็วๆนี้มีคิวจะขึ้นเคียงอีกหรือเปล่าสาวหญิงก็ถึงกับคำบอกว่าขอให้แก่กว่านี้อีกนิดอายุขึ้นเลขสี่เมื่อไหร่จะไปยกกระชับดึงหน้าให้ตึงแต่ไม่ตกเพราะกลัวไม่สวยจ้า
แน่ไปทำอะไรมาปะเนี่ย
อะไร เอ้ย ถ้าถามฉันแล้วก็คุยได้ทั้งวันนะยันมืดไม่จบ
<laughs> ก็ดูสวยขึ้นดูผอมลง
อืมอันนี้ดูผอมลงไม่ต้องทำศัลยกรรมมันแค่ไม่มีจะกินก็ลงแล้ว
อ่าไปที่เจมส์ธีรดลนะฮะคนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าจริงจังกับเรื่องงานนะฮะล่าสุดก็ติด
ค่ะ อืม
character หญิงมานะครับ <laughs> แบบอ้ายนะฮะแล้วก็ปิดฉากของวงนายบายนายครับ
พ่ออธิบายคืออะไรพ่อ อะไรครับพ่อ
เป็นหมากรุก
ทำเอานักแสดงหนุ่มเจมส์ธีรดลกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เมื่อคุณพ่อหอบกระดานหมากรุกที่หนุ่มเจมส์อยากได้ตั้งแต่เด็กๆมาเซอร์ไพรส์ในงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ที่คุณพ่อใจอ่อนมาออกงานกับลูกชายครั้งแรกค่ะงานนี้หนุ่มเจมส์ยังเผยถึงเรื่องที่แอบสะอื้นอีกเรื่องเมื่อต้องแยกย้ายกับเพื่อนร่วมวงนายบายนายที่ตอนนี้ปิดโปรเจกต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
หมากรุกสากล
โอ้ไลน์กรุ๊ปนี่เด้งกันแบบ bro กูร้องไห้ แบบหนักมากครับมันมันมันผูกพันนะฮะเกือบสองปีที่เราอยู่กับอีกแปดคนมามันผ่านอะไรกันมาเยอะมากแบบผ่านมาเยอะก็เลย ค่อนข้าง emotional ฮะพวกเราเก้าคนมันมีทางของของตัวเองที่จะไปอยู่แล้วผมว่ามันเป็นสิ่งที่พอเราฝึกซ้อมมาที่จริงเราชอบเราก็อยากจะ keep มันต่อไปเราอยากเรียนกับมันต่อไปเรียนทั้งเต้นเรียนทั้งร้อง การ perform อะไรทุกอย่างคือรู้สึกว่าพอเรา happy เราทำแล้วเรามีความสุขเราอยาก keep มันต่อไปครับผมเหมือนเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลาสำหรับทุกคน
ส่วนซีรีส์เรื่องใหม่ที่ต้องสวมบทหญิงในร่างผู้ชายที่ตุงติงเสมือนจนไม่มีที่ติ หนุ่มเจมส์ยอมรับว่าแอบติดบุคลิกมาเหมือนกัน เอ้ายังไงล่ะเนี่ย
ถ้าเห็นว่าตัวเลิฟมันจะมีการทำปากบึนผมพยายามก๊อปปี้อยู่เดือนหนึ่งครับท่านั้นเนาะ นั่นแหละครับพอทำไปเรื่อยมันก็ชินแต่ตอนนี้ไม่ทำแล้วครับติดไหมฮะลองไปถามเจดูครับพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น <laughs> ติดช่วงแรกฮะคือที่ผมเล่นเรื่องอะไรผมติดหมดเป็นนักแสดงฮะการที่เราได้รับบทที่มันท้าทายบทที่มันต้องเปลี่ยนบุคลิกภาพบทที่ต้องเปลี่ยน inner บทที่ต้องเปลี่ยนวิธีอะไรหลายอย่างมันเป็นความท้าทายของเรามากๆ
ส่วนงานแสดงเรื่องใหม่หนุ่มเจมส์จะได้รับบทท้าทายความสามารถขนาดไหนเจ้าตัวก็รอลุ้นอยู่เหมือนกันว่าต้นสังกัดจะป้อนงานไหนให้ตนค่ะ
จริงเขาเป็นผู้ชายตัวเล็กที่หน้าตาหล่อนะหน้าสวยอะ
อืม อืม
หน้าสวยผมสวยฟันสวยยิ้มสวยสวยไปหมดเลย
perfect นะ
perfect perfect it's okay
ครับผม
ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องที่น่าอิจฉาน่าหมั่นไส้และน่าทุกหน้าในโลก
อะไรอีกอะ
เป็นภาพบาดตาบาดใจนะคะ
อ่า
มะปรางอลิสาเขามาให้กำลังใจแฟนเขาโอบโอบนิธิค่ะ
อืม
ในงานเนี่ยหนังเรื่องเนี่ยแสงกระสือค่ะ
กำลังใจล้นเปี่ยมกว่าใครต้องยกให้พระเอกโอบโอบนิธิเขาล่ะค่ะ ก็รอบปฐมทัศน์หนังแสงกระสือที่หนุ่มโอบนำแสดงน่ะ แฟนสาวมะปรางอลิสาเขาหอบดอกไม้ช่อโตมาให้กำลังใจ แบบติดขอบเวทีกันเลยทีเดียว งานนี้หนุ่มโอบก็เลยดีใจยิ้มแก้มปริบอกว่า ก็เพราะวันสำคัญของตนเลยอยากให้คนสำคัญมาอยู่ในโมเมนต์แบบนี้ด้วย และถึงแม้หนุ่มโอบจะงานเยอะแค่ไหนแต่เจ้าตัวก็บอกว่าไม่กระทบความสัมพันธ์เลยสักนิดค่ะ
คนชอบบอกว่าเอ่อไม่ว่างใช่ไหมครับแต่เอาจริงๆแล้วเวลามันมีเวลาสักห้านาทีมันก็โทรหากันได้แล้วครับเวลามีมีมีเวลาสักหนึ่งชั่วโมงก็สามารถมากินข้าวอะไรกันได้แล้วก็ค่อยๆแยกกลับบ้านแล้วก็ไปทำงานของตัวเองอะไรเงี้ยครับมันสามารถทำได้ด้วยความที่น่าจะเป็นคนที่คุยกันตลอดเวลาแล้วก็ เอ่อคุยกันทุกเรื่องมันก็เลยไม่ได้ มีปัญหาอะไรกัน
ไม่รักได้ไงล่ะเนี่ย มีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวก็ยังเจียดมากระชับความสัมพันธ์กันได้ แถมหนุ่มโอบเนี่ยยังหวงแฟนเอามากๆด้วย ก็สาวมะปรางแต่งตัวเซ็กซี่แค่เนี้ย ถึงขั้นประกาศกลางไอจีเลยว่าห้ามลงรูปแบบนี้อีกนะจ๊ะ
มันเป็นธรรมดาครับผม ของ ของดีเราก็อยากเก็บไว้ดูคนเดียวครับผมของใครใครก็ห่วงครับมันไม่ได้ห้ามหรอกครับแต่คือมันก็เป็นบางโอกาสแต่ว่าก็เออเอาแต่พองามอะไรอย่างนี้ครับผมก็ ประมาณนั้นแหละครับคือความรู้สึกเราอะครับมันก็คงเหมือนความรู้สึกคนอื่นๆที่มองแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คงเป็นแบบนั้นแต่แค่เรารู้สึกว่าอืมบางทีก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้แต่ว่ามันยังโอเคอยู่ครับ
โอ้โห รักแฟนหวงแฟนดูแลแฟนดีดีขนาดเนี้ยยกให้เป็นคุณแฟนดีเด่นไปเลยค่ะ
มาตอนที่คู่รักมาราธอนนะฮะอย่างบอยอนุวัฒน์หรือว่าบอยพีซเมเกอร์เนี่ยแหละนะฮะแล้วก็เจี๊ยบพิจิตรานะครับกว่าจะแต่งงานเนี่ยโหก็ต้องร่วมต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคมาพอแต่งแล้วปุ๊บก็ต้องมาลุ้นเรื่องลูกอีก
ค่ะ ใช่ เออ
นะฮะเพราะว่าเจี๊ยบพิจิตราเนี่ยเขาเคยเป็นช็อกโกแลตซีสนะฮะซึ่งทำให้มีลูกยากนั่นเองครับ
อา
อยู่กินกันฉันสามีภรรยามาร่วม สาม เดือนแล้วสำหรับคู่รักมาราธอนบอยอนุวัฒน์และเจี๊ยบพิจิตรา หลังจับมือกันฝ่าฟันหนี้สินก้อนโตกว่า หกสิบ ล้านบาท จากเหตุไฟไหม้ร้านปิ้งย่างเมื่อ หก ปีก่อน ซึ่งทั้งคู่เคยบอกว่าหากแต่งงานและใช้หนี้หมด ก็จะเดินหน้ามีลูกทันที ล่าสุดบอยและเจี๊ยบก็ได้ปรึกษาแพทย์เพื่อวางแผนแล้ว แต่ก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพของเจี๊ยบด้วยเพราะเคยเป็นช็อกโกแลตซีสต์มาก่อนค่ะ
กำลังนัดคุณหมอคุยอยู่ว่าจริงๆมันมันควรจะยังไงบ้างแล้วก็
จะฝากไข่
หรือว่าร่างกายเราโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือฝากไข่คงปีนี้ค่ะแต่ว่าด้วยด้วยระยะเวลาก็น่าจะเร็วๆนี้ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรนะคะอันนี้ยังไม่ยังไม่ได้ตรวจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
แต่ถ้าเกินสองปีนี้แล้วยังไม่ไปเอาที่ฝากไว้ก็ <laughs> พอแล้ว
คงต้องดูเรื่องสุขภาพเราด้วยอะค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาก็อย่างที่พี่ๆทราบกันก็มีปัญหาเกือบสองปีเว้นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หวังเรายังมีถูกไหมพี่
อะไรนะคะ
ก็ยังหวัง
ก็ยังยังอยากมีอยู่ค่ะ
เรื่องลูกทั้งคู่ก็ขอลุ้นต่อไปและเชื่อว่าแฟนๆก็หวังจะเห็นผลิตผลคนบันเทิงตัวน้อยๆออกมาลืมตาดูโลกกันไวๆค่ะ
เออดูแล้วเพลิน เจี๊ยบเขายิ้มสวย
แค่นี้
ฟันสวยเออมองแล้วเพลินคนยิ้มสวยอะดีที่สุดในโลก
ยังไงขอให้มีลูกไวๆแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ข่าวต่อไปเรื่องราวของแหล่งท่องเที่ยวนะคะ จะบอกว่าเมืองไทยเราอะยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมาย แล้วก็อีกหลายต่อหลายแหล่งนะคะ ที่เราอะไม่รู้ แต่รับประกันเลยนะคะว่าถ้าหากว่าดูรายการเนี้ยที่จะให้ดูเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจแน่ๆ
พร้อมเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวแนวใหม่ผ่านหน้าจอช่อง เก้า MCOT HD ประเดิมตอนแรกวันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคมนี้แล้วล่ะค่ะ สารคดีท่องเที่ยวแสงแรกที่จะพาเดินทางไปยังหลากหลายแหล่งท่องเที่ยวของไทย ซึ่งซุกซ่อนอยู่ตามแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้า และเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชุมชน โดยความร่วมมือของบริษัทอสมทจำกัดมหาชน และคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.เล่าเรื่องราวผ่านศิลปินดารามากมาย ทั้งแพทณปภา พร้อมลูกชายน้องเรซซิ่ง เต๋าเศรษฐพงศ์ ตูนปนิสรา รวมถึงดีเจบุโกะที่จะลงใต้ไปจังหวัดนครศรีธรรมราชภายใต้คอนเซปต์อยากไปมากเที่ยวแบบชาร์จแบตชีวิตแบบนี้
ตุลไม่เชื่อเด็ดขาดเลยค่ะว่าที่นี่จะมีธรรมชาติที่สวยจับใจได้ขนาดนี้ค่ะ
เราจะไปทำให้ คุณผู้ชมทั้งคนไทยต่างชาตินะได้เห็นถึงความสวยงามแล้วก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วโรงไฟฟ้าเนี่ยนะสามารถอยู่ร่วมกับประชาชนได้นะคะแล้วก็สร้างความเจริญให้กับครอบครัวคนไทยได้
เราไปเห็นชุมชนที่เราได้ไปนอนที่บ้านเขาจริงๆเงี้ยค่ะเขาจะมีเวลาว่าหลังจากสามทุ่มอะไรเงี้ยค่ะคือไฟฟ้าจะไม่มีแล้วนะคะอะไรเงี้ยแล้วถึงแม้เขาจะใช้ไฟเขาจะใช้แค่ดวงสองดวงเงี้ยค่ะมันก็แบบย้อนกลับมาที่ตัวเราอย่างเงี้ยว่าเราอยู่ที่บ้านแล้วเราใช้เยอะขนาดนี้เงี้ยค่ะเราก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองตัวเองด้วยในการใช้ไฟฟ้าแบบประหยัดลงเอ้ยประหยัดขึ้นเออค่ะ
เดินทางไปพร้อมกับพวกเขาเหล่านี้ได้ในรายการแสงแรก ตอนแรกแสงแรกของวัยรุ่นคือแสงแรกของอนาคตกับสาวตุลเสาร์ที่สิบหกมีนาคมนี้ทางช่องเก้า
ทุกเสาร์อาทิตย์ออกเดินทางสิบหกมีนาคมนี้เป็นต้นไป
เอ็มคอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ค่ะ
โอเค หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะลากันด้วย เอ็ม วี เพลงคิดถึงของปามี่นะคะ ขอบคุณชุดพิธีกรของเราสองคนจากเฟสเพอรี่ด้วยนะคะ
ครับยังไงพบกันใหม่กับ ไนน์ เอ็นเตอร์เทน Night Live คืนนี้ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับเที่ยงนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เท่าไร เธอรู้ไหม